กัน คืนนั้นสองเรา แนบซบเงาเคล้าคลอพร้อมรอดพิรม หวานล้ำบำรา เธอให้ชิดชม ฉันกอดเราลมชื่นใจ จูบแก้มนวลช่างยวนเย้าตรึง จิตก็นึกถึงวันรักซ่านหรือใจ
คุณพี่ก็บอกว่าต่างวันนี้นิดนึง ไม่จบสักที นี่ไงอาจารย์บอกซ้อมซ้อม ไม่จบสักที
ก่อนจากกันคืนนั้นสองเรา แนบซบเงาเคล้าคลอพร้อมรอดพิรม หวานล้ำบำรา เธอให้ชิดชม ฉันกอดเราลมชื่นใจ จูบแก้มนวลช่างยวนเย้าตรึง จิตก็นึกถึงวันรักซ่านหรือไทย หอมนวลปรางมีสางหายไป
ถึงห่างแสนไกลจำติดหัวใจ
ไม่เลือน ยามรักร้างแรมไกล เพ้อทุกคืนวัน จิตตรึงใจฝันเฮือน มาเจอกัน แล้วอย่าเฉยเชือนฉันมาเยี่ยมเยือน อย่างเคย สุดที่รัก ลืมแล้วหรือไร โปรดเห็นใจขอให้สมจิตชิดเชย หวานซึ้งอันใด จงอย่าละเลย ขออย่าเฉยเมยรักเอ่ยขอให้เหมือนเดิม
เพลงนี้มีสามภาษานะคะ พอคนจีนก็เอาไปทำฝรั่งก็เคยมาร้องในเมืองไทย ภาคฝรั่งเลยนะ
รักร้างแรมไกล เพ้อทุกคืนวัน จิตตรึงใจฝันเตือนมาเจอกัน แล้วอย่าเฉยเชือนฉันมาเยี่ยมเยือนอย่างเคย สุดที่รัก ลืมแล้วหรือไร โปรดเห็นใจขอให้สมจิตชิดเชย หวานซึ้งอันใด จงอย่าละเลยโอ้อย่าเฉยเมยรักเอ่ย
ขออย่าเฉยเมยรักเอ่ยขอให้ ในยุคที่เพลงนี้ดังเนี่ย ขายไปได้เท่าไหร่คะ ขายได้
อันนี้ครูเอื้อขาย ก็คงเป็นแสนแผ่นแต่ไม่รู้เรื่องไม่ได้ เอาไว้เก็บในชาติหน้า
ใจร้ายจริงๆนะจริงๆแล้วน่าจะแบ่งปันอะไรที่มันขายดีก็แบ่งกัน เพราะครูก็เป็นอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็มันก็ได้ครูพักรักจำอะไรหลายๆอย่างนะคะเพราะพี่พรพิรุณเนี่ยเป็นศิลปินผู้หญิงคนเดียวในวงการที่ว่าฟันฝ่านะไอ้นักแต่งเพลงผู้ชายเนี่ยที่เขานิสัยไม่ดีแกล้งแกมั่งอะไรแกมั่งคือว่าฉาตาร้อน การที่จะยืนแกร่งอยู่ในวงการมาขนาดนี้ได้นะอายุยืนด้วยเนี่ยต่างหากเนี่ย โอ้ไม่ใช่ง่ายๆเพราะอะไรเพราะว่าท่านน่ะเป็นคนจิตใจบริสุทธิ์สะอาดนะคะแล้วก็ชอบใครก็รักใครก็รักจริงไม่รักคือไม่รัก ไม่รักโดน ไม่โดนโดนแน่โดนแน่ก็เป็นคนที่น่ายกย่องสรรเสริญปรบมือให้อาจารย์พรพิรุณค่ะ หนูขอสรรเสริญท่านอาจารย์ด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์นะคะเพราะเรา คบกันมานานยาวนานถึงจะเจอไม่เจอกันเหมือนเดิมค่ะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะขอบพระคุณท่านมากค่ะหนูว่า หนูยังไม่จบนะยังมีอีกเพลงนะ ค่ะ ค่ะเพลงอีกเพลงหนึ่ง หนูนำบัตรหนูแจกหรือยังคะ ได้แล้วเหรอคะ
ได้แล้วค่ะ
เห็นแผนที่นั้นบัตรลดราคานั่นน่ะ
จริงเปล่า
รู้ว่าพวกเราชอบของลดราคา เพลงต่อไปนี้เราจะร้องด้วยกันให้หนูทำอะไรบ้างคะ อาจารย์ให้รางวัลหนูเหรอคะอาจารย์ปานัน หนูจะได้รางวัลเนี่ยให้กับองค์กรของเราเลยค่ะอาจารย์ก็บอกพอใจมากให้รางวัลสักแสนเอ้ยสักหมื่นหนึ่ง อาจารย์จิราพรขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณ ค่ะ ลอสแอนเจลิสค่ะ อ๋อค่ะค่ะอ๋อ พี่จิราพรค่ะ นี่หน้าเดิม พี่ชวีวัน สารวันค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่ชวีวันนี่ก็เป็นคนที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ปานันแล้วก็ลูกศิษย์ของนะคะก็ดั้งเดิมรถดั้งเดิม ค่ะฮอนพวกฮอนอ่ะพวกดั้งเดิม จำพี่ได้หน้าพี่เนี่ยหนูคุ้นมาก รู้สึกว่าพี่จะอยู่ LA เปล่า พี่อยู่ซานฟรานหรือเปล่า อ๋อค่ะ พยาบาลไทยที่ไปอาละวาดอยู่ที่นั่นเยอะนะคะ ค่ะไปมี สร้างคุณสมบัติสร้างงานสร้างชื่อเสียงให้กับคนไทยมากมายทั้งที่ดาวใจไปมาทั่วโลกเลยนะคะข้อหนึ่งก็คือได้พยาบาลไทยหลายท่านที่จะมาคอยดูแลเราบ้าง